ถือกระดานเลย
อุ้ยใครใคร
อ้าวโอ้โอ้โอ้นี่มาช่วยทีมพอดีไฟฉายไป
โอ้
โอเคต่อไปเปิดน้ำ
ว้าย
เอาละเอาละ ตอนนี้เราจะไม่เล่นแล้วนะทุกคนเราจะแบบจริงจัง gaming
อ้าวเลิกแล้วเหรอ
ตาที่ผ่านมาก็ไม่เล่นสักตาเลยนะจริงจังหมดเลย
เอาเหรอ อ๋อเราจริงจังกันแล้วแต่เราได้เท่านั้นใช่ปะ
จริงจัง
ใช่
แต่พูดตรงๆนะว่าแป้งอะชอบบ้านหลังเล็กมากกว่าคือมันรู้สึกแบบเหมือนอบอุ่นอะ
อบอุ่นนะ
ใช่อบอุ่นกับผี
อุ่นอบนะ
เฮ้ยอะไรอะ
ว้าวโห
อะไรอะไรอะไร
ไอ้แป้งโดนลากต่อหน้าต่อตา
นู่นนู่นนู่น มือหยาบหยาบมือหยาบหยาบลากหนูไป
แม่แต่หัววันเลยนะ
ข้างบนครับข้างบน
ไปซอยพี่แป้งก่อน
เฮ้ยไอหนูมองไม่เห็นอะ
พี่แป้งใจมาแล้วใจมาคนเดียวด้วย
พี่อยู่ข้างล่างแล้วพี่อยู่ข้างล่างแล้วจอ
โอเค
เอ้า
นี่เมื่อกี้ใครเดินผ่านห้องตำรวจห้องแรก
ผมไง
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหน่อยหนูอยู่หน้าประตูแล้วหนูอยู่หน้าประตู
อู้ ก็เพลิงเอาไว้ดูเอาไว้จุดเทียนได้ด้วยนี่หว่า
เอ้า เอาไปคนละทาง
หนูออกมาแล้วหนูออกมาแล้วจากการที่เราดูมือเมื่อกี้นะคะของผีเนี่ยเป็นมือที่ค่อนข้างหยาบกร้านมากแป้งว่านะมีสิทธิ์ที่อาจจะเป็นผีที่แก่ๆ
Ghost you can talk
ก็คือผีเด็ก
Ghost you can talk
I don't know หนูคิดว่าอาจจะเป็นผีที่ต้องใช้ไม้กางเขน
เดี๋ยวก่อนนะตุ๊กตาวูดูผมเอ้ยมันโยนอีกแล้ว
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยมันโยนอีกแล้วอ่ะ
ไม่จริง มันจะโยนอะไรสองตาติด
มันโยน กำลังตามล่านะอารมณ์
นั่นนะคะ
โอ้
ตุ๊กตาวูดูตัวนั้น ที่พี่กิจโยนออกไป
ไม่ใช่พี่โยนผีโยน
เก็บกลับมาก่อน แล้วโยนลงไปตรงนี้เฮ้ยตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
กลัว
ผม
ตัว
กลัวกลัว
ต้องถือไฟกับเกลือแล้วแหละผมว่าคือต้องถือไฟกับ
เดิมผมขอแนะนำ ให้ถือ
เฮ้ยคำรามพี่ได้ยินแล้ว
เกลือแล้วแหละ
เครื่องป้องกันไว้เลยนะ
ฉันว่าเอาเกลือเราต้องใช้เกลือแบบไหนเกลือศักดิ์สิทธิ์เหรอผีใส่ชุดสูทปะสูทดำปะ
คำราม
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน จมน้ำหรือเปล่าวะ
รู้แค่ว่า มันลอยจมน้ำเหรอ
แต่เมื่อกี้หนูเห็นมันเป็นเงาแบบว่าเหมือนเลื้อยๆลงไปตรงคุกนะ
เห็นแค่ผม
ลองลงไปที่คุกไหมลองลงไปที่คุกดูไหม
มันฟูฟูอ่ะ
มันหัวฟูฟูนะ
ไปดิ ผมฟูฟูอาจจะเป็นจมน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวหัวฟูฟูมีอยู่สองตัวจะไม่ได้หรอมันมีผีไอ้ที่เป็นปีศาจด้วยนะ
จม แวมไพร์ไงแวมไพร์
แวมไพร์อ่ะ
เออ Give us a sign มา
เฮ้ยเอ้ยมา
โอ้ เตรียมคุณเตรียมปลา
ระวังระวัง
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครใคร
วิ่งมา
ผมโยนเกลือให้แล้ว
จมน้ำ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 
จมน้ำจมน้ำจมน้ำตัวเดิมตัวเดิม
ผม
การแข่ง
แต่
ของตก
กันไม่ได้การแข่งกันไม่ได้
ตัวนี้คือเป็นผีแบบโบราณ
ผีจมน้ำโอเค
ไปเอาไฟจี่ไปเอาไฟจี่
ต้องถือของอื่นก่อน
เอ้ยเมื่อกี้ผมโยนเกลือสิไปมันโกรธอ่ะ
มันทำของตก อ้าว คุณไปเพิ่มความโกรธมันเหรอ
ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นผีจมน้ำอยู่แล้วงั้นเราก็จะต้องใช้พิธีกรรมแบบเดิมปะ
เกลือศักดิ์สิทธิ์
อ่า
เปิดน้ำ 5ก๊อก
อ่าใช่
โอเคงั้นตอนนี้
เจอ
เราจะทำการ แรนดอมให้ได้ผีจมน้ำนะครับ
ไม่ต้องเล่นด้อมแป้งติ๊กได้เลย
EMF 5ใช่ปะโอเคพร้อม เดี๋ยวหนูจะจัดการมันด้วยพลังแห่งดวงจันทร์
เฮ้ยสุดยอด
เพราะคุณสองคนตายไปเมื่อกี้ตายไปฉากก่อนหน้านี้คุณมาแก้แค้นหนาด่านนี้
เฮ้ย ใช่ เราจะเริ่มการแก้แค้นณบัดนี้
เย่
ผมขอโยนแป้งไว้ตรงนี้
แต่อารมณ์มันกำลังตามล่านะระวัง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังหน้าระวังหลังกันด้วยครับ
มา
ใครของตกใครของตก
เฮ้ยทำไม อ๋อได้
อู้อู้
ระวังนะระวังนะ ในระหว่างที่มันโดนฆ่าไปอ่ะมันยังสามารถฆ่าเราต่อได้นะ
ไม้ถือธูปมัน
เฮ้ย มันมามันมามันมา
ทำอะไรไม่ได้
อ้า
ทำไมถือธูปทำอะไรไม่ได้
ผมถือทูบให้มันของเผื่อของตกไง
อ๋อ อ๋อโอเค
ต้องของตกอันนึงดิ
ถือของดีๆถือของดีๆ
งั้น ผมถือกระดานเลยผมถือกระดานเลย
อุ้ยใคร
อ้าวโอ้โอ้นี่มาช่วยทีพอดีไฟฉายไป
โอ้
โอเคต่อไปเปิดน้ำ
ว้าย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้โห
โหโผล่ต่อหน้าเลย
เปิดน้ำครับ
มันโหดอยู่นะ
ไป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 
เปิดน้ำไม่แหละตัวลำบาก
ห้องน้ำอยู่นี่หนึ่ง ก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามโอเค หาห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ ถ้าจำไม่ผิดห้องน้ำอีกห้องมันจะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะ
โอเค
ขึ้นไปดูกัน
ไป
ห้องไหนแล้วเนี่ย
เห็นแล้วป่ะ
มา
ผมอาจจะโดนว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอยู่ได้เราอยู่ได้
ผมอยู่คนเดียว
อ้าวใครของตก
เจอใครเจอใคร
โอ้
ขอแป้งไม่เจอนะ
ไม่เจอเช่นกัน
ไม่เจอ
ไม่เจอเหมือนกัน
ลงไปข้างล่างอีกฝั่งหนึ่งครับ เอ้ยเสียงกรึ้ง
เจอของเล่นครับ
เจอห้องน้ำหรือยังครับ
ยังครับ
ฮัลโหล
เก็บของเล่นไปละเก็บของเล่นไปละ
สงสัยอยู่ชั้นล่างนะ
นี่
ดูครับ
โอ้ยของลอย
เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
อะไรเนี่ย
เปิดแล้วนี่เรา
ใช้กับ
มาทำ
เปิดแล้วเรา
เอาอัน
ของลอย
เปิดแล้ว
นี้มันห้องเรานี่หว่า อยู่ข้างล่างตรงคุกเลยเหรอ
โอเคครับผม
เฮ้ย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 กระพริบไฟกระพริบ
มาพี่มันมา
ไฟกระพริบจากอะไรอ่ะ
ผีมาไง
ไอ้ไอ้ไอ้ดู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 ไอ้ยายาเอา
โอ้โห
เอ้า
อะไรอะ
พี่แป้งตาย
อุ้ยเหรอ
ตั้งใจตรงไหนอะ
ในคุก
ในคุกข้างล่างคุกอีกแล้ว
ในคุกเมื่อกี้หนูใช้พระแม่มารีแล้วอ่ะ
แสดงว่า ของหล่นหรือเปล่า
ไม่หล่นเพราะหนูใช้อันอื่นถือไว้ก่อน
โอ้
ต้องทำต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนทุกคนปราบผีเลยปราบผีเลย
ต้องถามว่าตอน
โอ้แม่ง
มัน
นั่งตายโคตรเท่
เออท่าหนูอย่างเท่เลยดูดิ
นั่งตาย
สะพานโค้งด้วย
นั่งตาย
บางทีเวลาแบบถือของอื่นใช่ไหมแล้วมันตกอ่ะมันจะเป็นของชิ้นอื่นที่ไม่ใช่ของกันได้นะถ้าเราซื้อของสามชิ้นอะ
ไปตรงแฟลต
เราต้องกดสลับอีกที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เราขาดอะไรตอนเนี้ย
เมื่อกี้แป้งอะเปลี่ยนแล้วแป้งอะเปลี่ยนคือพอมันไอ้นี่ใช่ไหมแป้งถือของชิ้นหนึ่งไว้ก่อนแล้วแป้งก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ว่าตอนที่แบบ
แล้วเริ่มทอง
ตอนที่สลับหาผีอะแป้งไม่แน่ใจว่าคือแป้งกดกดกดแล้วก็คลิกคลิกคลิกไงสลับสลับคลิกคลิกคลิกไปเรื่อยๆเลย
โอเคครับระบบ
ผีอาจจะบอกว่า
ไม่ชัวร์เพราะว่ามันอยู่ตรงสันคุกพอดี
แป้งอร่อย
ผีอร่อยอ่ะ
ไปพี่กิตไป
Ghost we will catch you
ไงดีครับไงดีครับ
มาแล
มา
Come on come on baby we will catch
้ ว
มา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 
you
เจ๊ปาครับ
โอ้ยทำไมเจอแต่ผีโหดๆทั้งนั้น ไม่เห็นมาไม่มาไม่มาไม่มา
somewhere
มาไหม หลอกลวงเหรอ
ไม่มาครับไม่มา
Ghost we will catch you
ดูดินอกจากแบบ ผีจะหลอกเราแล้วยังหลอกให้พวกเรารอเกอร์ด้วย
ใช่
เราต้องใช้อะไรต่อไประเบิดทองคำอ่ะ
ใช่ครับระเบิดทองคำ
ระเบิดทองคำผมถือผมเอามาแล้ว Ghost we will catch you
แก๊สยูเลยนะ
Ghost we will catch you
เฮ้ยมันรับมีดมันรับมีด
มาแล้ว
กระกระ
เงี้ อ้าวไปไหนอะ
นี่
มันมาแล้ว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 มันขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยมันเลี้ยว ว่ะ
Ghost we will catch you
ตอนนี้ระเบิดทองคำยังไม่ได้ใช่ป่ะระเบิดทองคำอ่ะ
ยังครับพี่กินลงมาดีกว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตามดู Ghost we will catch you มันลงไปล่างแล้วมัน
มันลงไปแล้วพี่กิต
พี่กิจแบบห้าวอ่ะ
ลงไปล่างแล้ว ลงไปล่างแล้วมันลงไปล่างแล้ว
น่าจะ
พูดตรงๆนะในเกมนี้พี่กิจห้าวสุด
ปาอัดปาอัดโอเค
ป้าเหรอ
ปาอัดแล้วปาอัดแล้ว
ปิดน้ำเลยครับปิดน้ำเลย
ก๊อกน้ำก๊อกน้ำแถวนั้นก๊อกน้ำแถวนั้นปิดเลย
โอเคปิดหนึ่งปิดสอง สามแล้ว
เฮ้ยผมปิดหมดแล้วนะตอนแรกอ่ะ
อีกสองอันอยู่ไหน
ข้างล่างปิดฉ่ำแล้ว
อยู่ใต้คุกอยู่ใต้คุก
เฮ้ยพี่ปิดไปแล้วนะ
ผี ผีกำลังเดินอยู่ผีกำลังเดินอยู่
อ่ะเดี๋ยวเหรอ
เออที่จริงผมปิดไปแล้วนะข้างล่างอ่ะ
มันเปิดหรือเปล่า
ผีเปิดผีเปิดครับผีเปิด
เนี่ยได้ยินเสียงเปิดอยู่
โอเคผีเรียบร้อยครับ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณผีมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผี
ได้ครับผม
เออเป็นผีทำ
แป้ง
ต่อไปไฟศักดิ์สิทธิ์แล้วจับเลยนะไฟศักดิ์สิทธิ์แล้วจับเลย
หน้าที่ดี
ไปเอาก่อนไปเอาไปเอาไปเอา
Ghost we will catch you
เป็นผีก็ดีเหมือนกันนะ
ไปเอาเปิดบอลเปิดบอล
มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนดีจริงๆ
ไม่ต้องใช้ไฟด้วย
แจ๋วเลย
มาสิวะ
ไปไฟศักดิ์สิทธิ์คนละอัน
ปาทิ้งเลย
นี่เรามีสิ่งที่ ใครลูกบอลไปด้วยลูกบอลไปด้วยลูกหนึ่ง
พี่กิตหยิบเลย
แอดยู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วพี่ไม้
ขนมค่ะ รอระเบิดระเบิดระเบิดทองคำระเบิดทองคำ
ทองคำไปแล้ว
ไฟไฟไฟ
เฮ้ยใครตาย
นี่แน่ปลาใส่เลยปลาใส่
โยนแล้ว
เกือบ
เลย
โอเคบอลล่ะ
เอ้ยมัน
นี่ โปเกบอลอยู่ที่พื้น
ขโมยโปเกมอนผมไป
อยู่ที่พื้น
ผม มองไม่เห็นคุณหยิบเลยผมมองไม่เห็น
อ่ะหยิบแล้วยังไงต่อ
นู่นพี่ไม้พี่ไม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
มันกำลังจะขึ้นไปมันกำลังจะขึ้นไปเออ้
วู
สุดยอดครับได้ไข่มาอีกหนึ่งตั้วยาฮ
วู้ฮู
สวยูงามตามท้องเรื่อง
โอ๊ตรีวิวแคสอยู่
เย้
อ้าวผมหลุดเลยครับ
<laughs>
บราโวบราโวโอเค และนี่ก็เป็น map ของคุกนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย